คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยด้วยกับช่องซาจิชาแนล V2 นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมลูกรักของเรานะคะทุกคน เราก็มาจัดในช่วงเวลาของ Bonus Time นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ กลุ่ม Bonus Time คือกลุ่มแจ้งเกมนะคะทุกคน แล้วก็แลกเปลี่ยนเทคนิคกันไปนะคะ ใครแตกเกมไหนเราก็จะมาจ่ายกันแบบนี้นะคะทุกคน ก็ช่วงนี้อาแปะกับมาจองนะที่มานะ คือเมื่อคืนอะที่เขาเล่นเล่นกันทุกคนมาจองคือแตกหนักมากทุกคนคิดดู ก็ เราสายมาจองอยู่แล้วทุกคนเราก็ต้องจัดหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกหนักเหมือนเราหรือเปล่านะคะทุกคน ก็ไม่รอช้าทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะทุกคนกับทุน 500 บาทนะคะ ขอเริ่ม bet ที่ 5 บาทก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ
东园一点红。
ก็ไม่ได้มาจัดมาจองกันนานเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า แข็งมากๆเลยก่อนหน้านี้ แต่แปลกนะทุกคนในกลุ่มอ่ะ เขาแตกกันจังนะ แต่หนูเล่นเองคือไม่แตกเลยนะกับมาจอง ก็เลยไปปั่นไปจัดอาแปะนะทุกคนอาแปะยังพอได้อยู่นะ แต่มาจองนี่แข็งโคตรๆเลย
东园一点红。
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะแตกมาหรือเปล่านะ ก็ต้องลองเสี่ยงดูทุกคน เพราะในกลุ่มแตกมาจองกันจังนะ
二条。
ยังเงียบอยู่นะทุกคน วายหนึ่ง โอ้โห ไม่ไหล เฮ้ย scatter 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 ไม่ลงว่ะ
东园一点红。
อุ้ยวายสองตัวเต็มระบบไป สวยทุกคน 23 ลืมว่าเรา bet น้อยนะ
东园一点红。
เอาจริงๆก็ไม่ชินเหมือนกันนะทุกคน bet ต่ำๆนะ
二条。
เพราะปกติจะเล่น bet สูงนะ
东园一点红。
เราค่อยไต่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะคะทุกคน เล่นแบบไล่เทคนิคแบบไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราพาทุนมาน้อยอ่ะ แต่ถ้าเหมือนกับ
五条。
ถ้าเกิดว่าพาทุนมา 1,000 อ่ะ ให้เริ่ม bet ที่ 20 ไม่ก็ 30 แล้วกันนะคะทุกคน แต่มันก็แล้วแต่คน แล้วแต่เล่นอ่ะ แล้วแต่เราเล่นอ่ะทุกคนว่าเราอยาก bet เท่าไหร่นะ อุ้ย มาเฉย scatter พอเปิดเทอร์โบทีเดียวเข้าเฉยเลยนะ ว้าวไปหนึ่ง โอ้ยสองรอบ อุ้ยวาย3ตัว เต็มระบบไปทุกคน3จุดวายอีก2 5ขีดยังมาต่อเนื่อง โคตรเสียดายรู้นี้น่าจะ bet 30เลยทุกคนนี่ bet 10 bet 10เองนะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน bet 10อาจจะแตกก็ได้นะเพราะว่าที่เห็นในกลุ่มอ่ะเขาเล่น bet 10เองทุกคนแตกมาแบบ 2,000 อ่ะ วาย2โอ้โหไม้ขีดเต็มระบบไป96ไม่มีต่อ ยังไง วาย1โอเค3จุดแตกเป็นวาย2ตัว2จุดเต็มระบบไป312ทุกคนอุ้ยเข้าฟรีในฟรี โอ้มา4ตัวทุกคน เอ้ยไม่ได้มาจัดมันนานนะทุกคนแต่ว่าแตกหนักอย่างที่ในกลุ่มบอกจริงๆนะคะ บวกมาอีก12หมุนนะคะทุกคน เอาเรื่องว่ะ แต่ว่าไม่จ่ายเลย ใจเย็นๆ เฮ้ยอุ้ย วาย4ตัว โอ้โหเบาไปทุกคน ตัวสี่เหลี่ยม ขาดแค่แถวเดียวนะ อีก5รอบนะคะ ยังไงขอตัวแพงๆหน่อยอุ้ยไม้ขีดลง สวยแล้วแต่เป็นไว2ตัว โอ้ยน่ามา3จุดนะ scatter อีกหนึ่ง ตัวแพงทุกคน500 scatter ไม่ลงว่ะคิดว่าจะเข้า ฟรีในฟรีแล้วก็ฟรีอีกรอบนึงอ่ะ จัดไปทุกคน664นะคะเหลืออีก5รอบนะคะ ทุน500ของเรากำไรเน้นๆเลยทุกคน แตกดีเหมือนที่ในกลุ่มบอกจริงๆนะ วายอีกหนึ่ง สวย ยังไง เบากริบ รอบสุดท้าย 3 จุด โอ้โห แถวเดียวทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด 1,800 นะคะทุกคน ก็ถือว่ามันกำไรนะคะทุกคน เราก็ไม่ขอไปต่อแล้วนะคะ ก็ได้กำไรกลับมาทั้งหมด 1,000 เอ้ย 1,600 กว่าๆทุกคน 1,636 นะคะ หักลบทุนแล้วนะคะทุกคน ก็แตกดีเหมือนที่ในกลุ่มแจ้งมาจริงๆทุกคน ในกลุ่มนี้คือแตกมาจองกันแบบโอ้โหหนักมากนะคะ ทุนน้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มบริไทม์ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หนูปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ อยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ